เนาะพี่น้องเอ๋ย จะไปเก็บแบ ไปไม่ถึงป่าแบจักที เห็ดแล้วก็ขึ้นเต็มอยู่ข้างทางนี่ นี่อีกไหม นู่น พี่เขากำลังเก็บอยู่นู่น ขึ้นตามข้างทางเต็มเลย เก็บ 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 ข่อยบ่เอาดอกเห็ด ข่อยเอาแต่คลิป เออ
เก็บแล้วๆ อย่าว่าบ่เอาเด้อ
<laughs>
ว่าอิหยังกองก็ยากอยู่เนี่ย
เตี้ย เออ รอยใครเก็บมากองไว้หึ
บ่รู้
รอยตัด รอยตัดพี่นิด ฮะ มันแห้งแล้ว เก็บ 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 โอ้ย เราอยากไปได้ฟิวไปเก็บเองนะแม่ อื้อหือ อยู่ใต้นี่ อื้อหือ
เดี๋ยวหมากไม้
สิได้บ่บักไม้ หมากไม้พะนะ สิมาเก็บบลูเบอร์รี่กัน เห็นเห็ดก่อน พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ อุ้ย โอ้ยเนาะ บ่ได้ฮอดป่าอันนี้ง่ายดอก พี่นิดเต็มเลย โอ้ พี่นิดเต็มเลย
มันอัน พุ้นน่ะ มันอยู่ใต้
พุ้นน่ะ
มันอยู่ใต้เนี่ย
พุ้นน่ะ เนี่ย แม่ หลาย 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 โอ้ เสียดายกล้องไม่สวย เสียดายกล้องไม่เหลือง
แตกนะ
คนไทยบางคนเขาก็จะเก็บแบบนี้ เก็บแบบ
บางคนก็
แบบทิ้งเชื้อไว้น่ะ
บ่ ที่จริงเขาให้ถอนด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าเชื้อมัน เออ หนูได้ยินมาอยู่
เขาให้ถอนตัว
ถ้าถอนขึ้นมาแล้ว
คือผมหงอกไง คือผมหงอกไง
เหรอ
เออ
ถอนแล้วมันจะเกิดใหม่ได้ดีกว่าใช่ไหม
แม่น โอ้ยเนาะ เอาไปนำ
นี่แหละ มาดามสวีเดน
มาดาม
บ่ได้หยุดได้อยู่ดอก ออกกะมากับเขาป่าพะนะ เฮ้ย คนยังขยันแท้ ขยันเป็นตะรวยแท้
รวยอยู่
รวยสุคน
รวยอยู่น้ำใจนี่แหละ
นะ
ป้าด ขาบักยาวๆ ได้ไหม ป้าด ลวกออกมาเป็นแกงใส่บักบวบบ้านเฮาเนาะ อุ้ย ลิ
แกงใส่บักบวบ อือฮึ เอิ้น เจ้าเอิ้นหยัง บักบัว
บักบวบอะ ก็สิบักบวบตัว
จัก บ่เคย มื้อนั้นหมกหน่อไม้
หรือว่ายอดฟักทองน่ะ
หมกหน่อไม้ก็เลยเอาเห็ดนี่ไปใส่นำ แซ่บ
แซ่บเด้ล่ะ
คือกัน เก็บช้ากว่าหนูอีก
ติ
พอกันเลยเฮา ไปนำกันได้อยู่ บ่แย่งกัน <laughs> บ่มีผู้ใดได้ลื่นกันดอก อุ้ย
นั่น
ลกที่ยกหญ้าซื่อๆ ลกออกมานำพร้อม
เห็นบ่
อ่ะ หนูไปเก็บของเพิ่นก่อนเด้อ ยุงก็หลาย ยุงก็เยอะ ยุงยุงยุงอยู่ ตามใต้หญ้าเต็มเลยจ้ะ เวลาเดินกลัวเหยียบอยู่นี่ เวลาเดินกลัวเหยียบเห็ดอยู่ มันอยู่ใต้หญ้า โอ้ย ดอกแตกเลย ดอกสวยเนาะ
มันก็สิอยากเกิดคักอยากเกิดแน่เนาะ
พอเด้อ บัดนี้ห้ามมองข้างทางเด้อ <laughs> มันก็หลาย มันก็เหลือง ก็สะดุดตา ก็พากันจอด เลยไม่ถึงป่าสักที อันนี้เป็นต้นไม้ที่เขาตัดไปเอาต้นไปขายแล้ว กิ่งตรงนี้เดี๋ยวเขาเอาไปบดแล้วก็เอาไปทำเชื้อเพลิงจ้ะ เพื่อทำความร้อนในบ้านของคนสวีเดน อันนี้เป็นท่อนปลายมันจ้ะ ท่อนปลายของต้นไม้ เขาก็ใช้ประโยชน์ได้หมดนะ เขาก็ไปเอาบด บดเสร็จแล้วก็เอาไปบ้านที่เขามีเครื่องทำความร้อนแบบเป็นใหญ่ๆนะจ๊ะ เป็นเตาเผาใหญ่ๆ
เห็ด เห็ด
ป่า อันนี้ป่าบลูเบอร์รี่ ป่าบลูเบอร์รี่ เห็ดก็เหลืองเต็มข้างทาง พากันตัดใจไม่จอด ฝั่งนี้ก็ป่าบลูเบอร์รี่เหมือนกันจ้ะ มีลิงง่อนปะ อันนี้ก็เขาตัดป่าไปแล้ว มันก็ไม่เหลือแล้วแหละ ต้นบลูเบอร์รี่มันก็ไม่รอดจ้ะ ก็ตาย ก็จะมีป่าที่เขายังไม่ทันได้ตัด ต้นบลูเบอร์รี่ก็ยังเหลืออยู่จ้ะ ห้ามมองเห็ดนะ มันจะอดจอดไม่ได้ เหลืองเหลือง <laughs> โอ้โห เหลืองเหลือง เออ ไม่จอด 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 อุ้ย เต็มเลยจ้ะข้างทาง สะออน หันกล้องไปไม่ทันแล้วแหละ หันกล้องไปไม่ทัน อยู่ตามข้างทางจะเห็นเหลืองๆไปเรื่อยเลย อันนี้จะไปป่าบลูเบอร์รี่กัน เดี๋ยวจะได้เวลากลับไปนอน อันนี้เป็นป่าลิงง่อน ป่าลิงง่อน ป่าบลูเบอร์รี่ มาถึงป่าสักที <laughs> มาถึงป่าสักทีค่ะ แต่แวะเก็บเห็ด ไม่ถึงป่าสักที อันนี้ก็ ปีนี้แบไม่ดกสักเท่าไหร่จ้ะ ให้หนูถือคุให้ไหม
อืม ลูกใหญ่อยู่
ตักประมาณนี้ ที่เขาตักแบบ ตักเหมือนเราเลย หลายๆคนเขาจะจ้วงเอาจ้วงเอา
มันจะ มันตักเห็นไหมเห็นไหม
เห็น เห็นตะไบ
เออ เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งอีกหน่อยนึงมันถึงจะ เห็นแต่ใบใช่ไหม
เห็นเห็นเห็นตะไบ เห็นตะไบกับดากเจ้านั่นแหละอุ้ยนี่ไงพี่นิดตรงนี้ดกดกนี่
มัน
มันควันมันเยอะสิ
ใช่มันไอ้นั่นมันเยอะไง กิ่งก้านสาขาน่ะมันใหญ่
อือฮึ
มันป่ามันไม่เหมือนกัน
จ้ะ
บางป่ามันจะมีแต่ลูกดกๆเลยอ่ะดู
อื ม
แต่ว่าลูกมันใหญ่เลยนะเห็นไหม
จ้ะ
ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยนะ
อืม กว่าจะได้เงินเขาพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ ตักเอาประมาณนี้
กว่าจะได้เงินแสน <laughs> บลูเบอรี่เงินแสน มันก็จะได้โดดไปประมาณนี้แหละจ้ะมัน
หาเลือกเอา
บางทีเราก็ต้องไปหาเอาตรงลูกที่มันใหญ่ๆลูกที่มันใหญ่ๆเต่งๆก็จะได้เดินประมาณนี้แหละ เพราะว่าป่านี้ก็มีรอยมาเก็บไปแล้ว นี่จากคนที่เขาตักเป็นเขาก็จะเลือกเอา ตรงไหนลูกใหญ่ตรงไหนไม่มีควัน ถ้าอย่างนี้ใบมันเยอะเกินแกว่าใช่ไหมพี่นิด ตรงนี้ใบมันเยอะเกินใช่ไหม
ใบมันเยอะ
ใบมันเยอะมันเลยตักยาก
เดี๋ยวจะพาไปอีกตรงนึง นี่ตัวเองฝั่งนี้เยอะนี่ไง
อืม
เริ่มโอ้เจ็บบัง
โอ้ยตกหลุม <laughs> บ่ตัดน้ำเด้อ ตกหลุม นี่สวยเนาะ
สวยนะ
โอ้ตรงนี้ลูกสวยๆเลย
เราเวลาตักเราก็เอามือประคองไว้ด้วย
จ้ะ
มันจะได้ไม่
ไม่กระเด็นออก
แล้วใช่มันก็ เวลาตักเราก็เบาๆมือเบาๆ
ใช่
มันจะได้ไม่แตกไม่ช้ำ
นั่นแหละ
ถ้าเกิดแตกแล้วก็มันเวลาเราไปทำ แท็ก
มันจะ
ความสะอาดมันก็จะทำยากก็ต้องเก็บอันแตกออกด้วย
ทำยาก
มือประคองไว้ นี่ก็ใช้ได้อยู่โอเคอยู่เนาะสวยไหม
จ้ะ สวยสวย
ป่านี้มันขึ้นช้ากว่าเพื่อนมันก็เลยยังคง
อืม ยังไม่เน่ายังไม่งอม
สวยอยู่แข็ง ใช่แข็งแรงอยู่
ไม่ใช่ต้นสูงด้วยนี่เราอยู่ในหลุม ต้นเตี้ยๆจะปวดหลังดีแท้ๆ มันเด้ คนมาขี่จักรยาน
สวยโอ้สวยนะ
ผู้บ่าวขี่จักรยาน
มีคนผ่านมาเหรอ
จ้ะ อืมสวยจริงๆ เห็นเขาใส่ถุงมือกัน มือที่ช้อนนะ
เออ
พี่นิดไม่ใส่ปะ
เอามาไม่ได้เอามา
โอเค
คราวที่แล้วใส่
จ้ะ มือม่วงๆนั้นไม่ใช่ติดบลูเบอรี่เด้อ
ประตูไอ้
ประตูหนีบ
ประตูรถ รถคันหลักไอ้รถไฮโซหนีบเอา
เทสลาหนีบมือ <laughs> ไม่ธรรมดาเดี๋ยวโดนเทสลาหนีบงับมือนู่นเด้อเขียวเป็นลูกบลูเบอรี่เลย ตัวนี้งามแท้
ตัวนี้สวยไหม
สวยสวย
เออสวยเราก็ขอหน่อย
เก็บก็ต้องมีจังหวะจะโคน
ใช่
มีจังหวะจะโคนใบมันจะได้ไม่มาคัดอยู่ที่ซี่ฟันตรงนั้นนะจ๊ะแกเก็บแล้วแกก็กระดกขึ้นใช่ไหม
ใช่ต้องมีจังหวะหน่อย
สวยงามมากเลยจ้ะ แกเก็บแบสวย แล้วแกก็ไปทำความสะอาดออกมาอย่างสวยจ้ะ มีลูกค้าประจำทุกปีเขามาซื้อด้วยทุกปี นี่เราอยู่ในหลุม
อุ้ยนี่น้ำนี่
จัดไปจัดไป ทั้งมุมไกลมุมใกล้ นี่แหละจ้ะมาดามสวีเดน มาดามสวีเดน ไม่ได้ยุดได้อยู่เป็นดอก อยู่ไทยลำบากขนาดนี้ไหมนี่ อยู่ไทยลำบากขนาดนี้ไหม <laughs> มาอยู่นี่คือทำกันกักแต่
อยู่ไทยก็เอาการอยู่เหมือนกันเนี่ย
นะคนขยันอยู่ไหนก็ขยัน
ฝรั่งบางกลุ่มเขาก็ชอบเก็บมือเหมือนกัน
เก็บมือมันจะสวย มันจะได้ลูกสวยๆเลย แล้วเขาไม่ต้องไปทำความสะอาดอีกที มันสะอาดไปเลย
ได้ราคาดีอยู่แต่ว่า
มันช้าเนาะ
ใช่มันก็แต่ว่ามันก็ช้า
มันช้าไป เป็นแค่นี้ก็ช้าอยู่แล้วนะ
เออใช่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเทให้ดู
สำหรับ
ไปเทให้ดูเดี๋ยว
อู้ตรงนี้เดตรงนี้เดนี่
ตรงไหน
เหยียบไปแล้วเนี่ย ต้นมันจะเตี้ยๆประมาณนี้เองจ้ะแค่ตะตุ่มนี่
เออ
<laughs> ต้นไม่ได้สูงหรอกมันถึงค่อนข้างปวดหลังอยู่ อ้าวเอาเทใส่กะคุทีนี่
ก็จะออกมาประมาณนี้
ออกมาประมาณนี้
แล้วก็
ตักหนึ่ง
ไปร่อนไปอะไรแล้วก็สวย
นี่อยู่ในป่าด้วย ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า